ช่วงสุดท้ายของ Most News ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะมีการพูดคุยข่าวสารในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่สนใจค่ะ วันนี้มี 2 เรื่องนำมาฝากในการติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ Most Issue ค่ะ เรื่องแรกที่หยิบยกมานะคะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก
ยุงเป็นพาหะ
ใช่
หลายๆโรคทีเดียวที่นำโดยยุง
ค่ะ
ถ้าถามว่าทุกวันนี้เนี่ยกลัวยุงไหมฮะ ยุงมันร้ายกว่าเสือจริงไหม
กลัว คือเสือมันยังมีกรงแล้วเราก็อยู่ห่างจากมันได้แต่ยุงทุกวันนี้เนี่ยขนาดหนูอยู่ในมุ้งแล้วมันยังมาวิ่ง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 อยู่ในหูอยู่เลย
อ๋อ ครับ สมัยก่อนเคยได้ยินเพลงไหมครับบ้านเรามีแต่ยุงมีแต่ยุงมันยุ่งหัวใจ
ค่ะ
ปิดประตูกลางมุ้งยุงยังตามมาได้
อ๋อ โอ้โห
นะครับ แล้วก็จะใช้ยาฉีดยุงยี่ห้อนี้
ค่ะ
ฉีดนะยุงก็ตายทันใด
อืม
นะฮะ
โหนี่ยุคไหนเนี่ยอาจารย์
จะหนีเมียให้พ้นจะหนียุงให้พ้นนะ
อ๋อนี่ยุค
ก็ต้องใช้ยากันยุงยี่ห้อนี้
นี่ไงอาจารย์ถึงไม่ได้ออกเหย้าออกเรือนเพราะอาจารย์หนีเมียอย่างเดียวอ่ะมาฟังเรื่องนี้กันก่อน
ฮะว่ายังไงครับเกี่ยวกับยุงเกี่ยวกับยุง
เกี่ยวกับยุงอย่างไรนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ
ฮะ
มีการคิดค้นอาจารย์บอกแล้วว่านักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยที่ดีจะต้องมีการเอะอีอาคือสงสัยไว้ก่อน
อืม
แล้วก็นำความสงสัยนั้นไปหากระบวนการ
ใช่ฮะ
แล้วก็ออกมาเป็นผลงานดีๆ หรือมีผลงานดีๆอยู่แล้ว แล้วก็ไปพัฒนาต่อยอด มะแขวนถามต่ออีกอาจารย์รู้จักไหมคะ
ไม่เคยได้ยินมาก่อน
ลองฟังทางนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยค่ะว่ามะแขวนเนี่ยคนรุ่นก่อนเนี่ยอาจจะรู้จักแต่คนรุ่นเราๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
ฮะ ไม่รู้ฮะ ฮะ
ในปี 2554 ค่ะ จังหวัดพะเยานะคะ มีสถิติในเรื่องของการติดเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยสูงที่สุดในประเทศไทย
โอ้
น่ากลัวมากเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ
จึงเป็นที่มาของเรื่องนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยพะเยานะคะ มีการคิดค้นก่อนเลย อันดับแรกคือน้ำมันตะไคร้หอมไล่ยุง อันนี้เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาสำหรับพาหะนำโรคก็คือเจ้ายุง
อืม อันนี้เป็นเรื่องของการใช้สมุนไพรไล่ยุง
ใช่ค่ะ
ตะไคร้นี่ยุงเกลียดเลยนะฮะถึงขนาดทุกวันนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากตะไคร้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยได้คิดค้นขึ้นมา นอกจากนี้ทางมภ.หรือว่ามหาวิทยาลัยพะเยาเองเนี่ยมีการพยายามที่จะคิดค้นขึ้นนำสมุนไพรเนี่ยมาใช้ทดแทนสารเคมีต่างๆ เพราะเชื่อว่าเมื่อนำมาใช้กับคนแล้วน่าจะปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์มากกว่าเอาสารเคมีมาเปื้อนมนุษย์
แน่นอน
คือขนาดยุงยังตายมนุษย์ก็เป็น
แล้วจะเหลืออะไร
นั่นไง
ใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น รองศาสตราจารย์ดรบุษบงค่ะจำเริญดารารัศมีผู้ช่วยอธิการบดีนะคะระบุว่าคณะเภสัชศาสตร์ของมภ.สนใจงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการใช้สมุนไพรทดแทนการใช้สารเคมีนำโดยนะคะดรมาลีรักษ์อัดสินทองค่ะมีการศึกษาค้นคว้าพบว่าน้ำมันที่สกัดได้จากมะแขว่นสามารถใช้ทำลายลูกน้ำยุงลายได้นะคะเนื่องจากว่ามะแขว่นแล้วก็ตะไคร้หอมที่เรียนให้ทราบเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่สามารถพบได้ในจังหวัดพะเยาค่ะมภ.จึงมีแนวคิดที่จะจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การสกัดน้ำมันหอมระเหยจากพืชสมุนไพรภายในชุมชนขึ้นเพื่อเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้การใช้สมุนไพรทดแทนสารเคมีค่ะโดยตั้งเป้านะคะว่าจะมีการขยายศูนย์ให้ได้ถึง3แห่งภายใน5ปีและทางมภ.ก็มีการสนับสนุนให้ชุมชนนั้นสกัดน้ำหอมระเหยจากพืชสมุนไพรถึง4ชนิดไม่ว่าจะเป็นตะไคร้มะแขว่นสะระแหน่หรือว่ามิ้นท์แล้วก็ไพลนั่นเองค่ะเพราะว่าสมุนไพรทั้ง4ชนิดนี้นะคะมีความต้องการในตลาดสูงสามารถนำไปประกอบในผลิตภัณฑ์เวชภัณฑ์อื่นๆได้อีกหลากหลายชนิดในส่วนของคุณดุสิตอภิจิตรนะคะเป็นเจ้าของไร่ชาวดินอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ให้ความสนใจในเรื่องนี้ก็พูดนะคะว่าน้ำมันจากตะไคร้หอมรวมถึงผลมะแขว่นมิ้นท์และไพลนั้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากแล้วก็ยังขายเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ให้กับแหล่งรับซื้อได้หลายแห่งสร้างรายได้พื้นฐานให้กับเกษตรกรแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับพืชสมุนไพรได้อีกทางหนึ่ง
ฮะ สิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้นำไปใช้อยู่เสมอนะฮะในกรณีที่ถ้าหากว่าไม่มีพืชสมุนไพรเหล่านี้คือเราใช้ทรายอะเบต
ค่ะ ค่ะ อืม
รู้จักไหมฮะ ทรายอะเบตนี่สามารถไปหาซื้อตามพวกร้านขายของชำได้เหมือนกันแล้วก็เอามาใส่ในภาชนะที่มีน้ำขังไม่ว่าจะเป็นถ้วยที่รองขาตู้กับข้าว
ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงแม้กระทั่งใน
อืม
บางบ้านยังมีแจกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็หยอดลงไป
ค่ะ
แล้วก็บางทีก็ใช้วิธีการเลี้ยงพวกปลาหางนกยูง
อืม
นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่ามองไปแล้วเนี่ยในพืชสมุนไพรทั้ง4ชนิดเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้จักกันในส่วนของตะไคร้นี้แน่นอน
อืมรู้จักดีค่ะ
นะฮะคั้นน้ำมาดื่มได้ด้วยนะครับแล้วก็ในกรณีของมิ้นท์หรือว่าสะระแหน่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็รู้จักไพลก็หลายๆคนก็คงจะรู้จัก
ค่ะ
มะแขวนไม่รู้จักนะครับ
มีข้อมูลนำมาฝากคือก่อนที่จะอ่านข่าวนี้หันไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะอาจารย์ทราบไหมคะว่ามะแขวนคืออะไรหน้าตาของมะแขวนเนี่ยต้องบอกว่ามันจะลูกเล็กๆคล้ายๆกับผลราสเบอร์รี่
ไม่ทราบฮะ ครับ อ๋อหน้าตาคล้ายๆแบบนั้นครับ
จะดำๆเล็กๆแต่ว่าคุณประโยชน์จากสมุนไพรมะแขวนเนี่ยเยอะมากๆนะคะมะแขวนสามารถพบได้ทั้งภาคเหนือ
อ๋อ
ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ของไทย
แสดงว่าไม่ใช่พืชประจำถิ่น
ค่ะ
คือถ้าพืชประจำถิ่นก็เฉพาะถิ่นนั้นถิ่นเดียวแต่นี่มีทั้งทั่วทั้งประเทศอ่ะ
ถิ่นนั้นถิ่นเดียว ค่ะจึงเป็นที่มาว่าทำไมนันถึงเอาข้อมูลเหล่านี้มาฝากเพราะว่าถ้าทุกพื้นที่สามารถทำได้
อืม
แล้วพืชสมุนไพรนี้เป็นที่ต้องการของตลาดเศรษฐกิจในตอนนี้ถ้าใครสนใจหันที่อยากจะมาปลูกพืชเศรษฐกิจที่เป็นพืชสมุนไพรก็อาจจะได้รับการตอบรับที่ดีก็ได้ทีนี้เราลองมาดูสรรพคุณนะคะของเจ้ามะแขวนนะคะในเรื่องของการ
อ่า ครับ อ่ะ
รับประทานแล้วกันเที่ยงวันแบบนี้นะคะ
เป็นไงผลมัน ลูกมันเนี้ย
ใบอ่อนก่อนใบอ่อนสามารถกินเป็นผักสดจิ้มกับน้ำพริ
ใบอ่อน โอ
กปลาร้าได้
้ปลาร้าด้วยครับ
ในส่วนของผลแห้งนะคะสามารถนำไปเป็นเครื่องเทศผสมในการทำลาบ
โอ้
ทำยำเพราะว่าเจ้ามะแขว่นผลแห้งเนี่ยนะคะมันสามารถดับกลิ่นคาวทำให้มีกลิ่นหอมได้
โอ้ อ่า โอ้โห
ชาวจีนนี่นิยมใช้แทนพริกไทย
ภาษาจีนมะแขวนเรียกว่าอะไรครับ
มะแขว่น <laughs> อาจารย์ชงมาทำไม
<laughs> ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกัน ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วพริกไทยเนี่ยหนูก็ลืมนะคะที่จะหาว่าต้นกำเนิดมาจากไหนทำไมถึงเรียกพริกไทยแล้วถ้าไปอยู่ต่างประเทศคนจีนจะเรียกพริกจีนหรือเปล่า
ฮะ โอ้ มีหลายๆอย่างที่มีเฉพาะในเมืองไทยชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็มีเฉพาะในเมืองไทยจริงไปที่ต่างประเทศไม่เจอหรอกเขาเรียก
ค่ะ จริงเหรอคะ
Thailand Only
เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมีดีแค่ไหนทำไมเราต้องไปพึ่งเรื่องราวของสารเคมีจากต่างประเทศทีนี้ดูในเรื่องของสรรพคุณยาบ้าง
ฮะ อืม ถูกต้องฮะ ไงฮะ
ในส่วนของใบสามารถนำมาขยี้แล้วไปอุดฟันแก้โรครำมะนาดได้
โอ้ โอ้โอ้โอ้
หรือใครปวดฟันก็สามารถที่จะไปขยี้แล้วไปอุดไว้
อืม
แก้ได้หรือในส่วนของเมล็ดนะคะสามารถรับประทานแก้ลมวิงเวียนบำรุงโลหิตบำรุงหัวใจขับลมในลำไส้ขับปัสสาวะ
ครับ อืม
ส่วนรากกับเนื้อไม้นำมาต้มแล้วเอาน้ำมาดื่มนะคะสามารถขับลมในลำไส้ได้อย่างดีแก้ลมเบื้องบนหน้ามืดตาลายวิงเวียนแล้วก็ขับระดูได้
อืม ลมเบื้องบนหมายถึงว่าจะเรือออกมา
น่าจะใช่ในส่วนของท่อนบนเนาะ
หรือเปล่า น่าจะใช่ ครับผม <laughs> ซึ่งก็แค่ได้ด้วยมะแขวนเนี่ย
<laughs> ข้อมูลมาแบบนี้ ใช่แต่
เออดีจริง
พูดจริงๆว่าในกรุงเทพนี่หาดูไม่น่าได้แล้ว
อย่าว่าแต่มะแขวนเลยครับแม้กระทั่งมะขามป้อม รู้ไหมฮะสรรพคุณมะขามป้อมนี่คือเป็นพืชที่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงที่สุดแต่หายากมากเลย
น่าคือชื่อเนี่ยมะขาม
มะขามป้อม
เนี่ยมันอาจจะเปรี้ยวดูว่าฟังว่ามีวิตามินซีแต่ดูหน้าตาของมะขามป้อมแล้วไม่น่าจะมีในส่วนของวิตามินซีสูงนะ
อ่า ฮะ โอ้มีสูงมากแต่รสชาตินี้ไม่ได้เปรี้ยวอะไรเลยนะครับ
ตรงกันข้ามเลยทีเดียว
ฝาดฝาด นี่เห็นไหมเป็นผลไม้สมุนไพร
ค่ะ
ที่หาไม่ค่อยได้ในเมือง
ค่ะ
หายากมากไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับหายาก
อ่ะ
ดังนั้นมะแขวนนี่ถ้าหากว่าทำตามที่น้องแนนบอกใครสนใจแล้วก็เห็นโอกาสทางการตลาดใช่ไหมปลูกเลย
ใช่จริงๆน่าสนใจเพราะว่าไม่น่าจะปลูกได้ยากนะคะเพราะว่าเป็นพืชที่ทำความรู้จักกับภูมิประเทศของประเทศไทยได้อยู่ดีอย่างดีอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ อืม ใช่ ครับ
นี่ก็คือเรื่องราวเป็นสมุนไพรไทยนำมาฝากแต่อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ต้อง
อืม
ให้อาจารย์เล่าให้ฟังเลย
ครับสมมุติว่าอยากจะรู้เรื่องมะแขวนอยากจะรู้เรื่องของตะลิงปลิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็นเรื่องที่หาดูไม่ได้ง่ายๆเนี่ยเราก็เสพผ่านสื่อต่างๆหนึ่งในช่องทางที่หลายๆคนชอบกันก็คือดูผ่านโทรทัศน์นี่แหละครับนะฮะและวันที่1เมษายนปีนี้นะฮะเรากำลังจะได้สัมผัสกับความเป็นดิจิตอลทีวี
ค่ะ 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 2557 อย่างเป็นทางการ
เป็นทางการ
ค่ะ
นะฮะแล้วบางคนก็จะเรียกทีวีดิจิตอลอนุโลมไม่ว่าจะเป็นอย่างไรมันก็คือตัวเดียวกันนั่นเอง
ค่ะ
นะครับ1เมษายนนี้นะครับจะมี4จังหวัดนำร่องที่จะได้ชมการออกอากาศผ่านระบบดิจิตอลนั่นก็คือกรุงเทพมหานครนะครับเชียงใหม่นครราชสีมาและสงขลา
ค่ะ
นะครับก็คือเรียกว่า 4 ภูมิภาค
อืม หัวเมืองใหญ่ ค่ะ
นะฮะดังนั้นเนี่ยถามก่อนว่าเอ๊ะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็รู้ใช่ไหมครับว่ากสทช.มีการประมูล
อ่า
แล้วก็มีการจัดเรียงลำดับเลขช่องกันไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับหลายๆท่านที่รอดูว่ายักษ์ใหญ่ที่อยู่ในทีวีอนาล็อกเขาไปประมูลแล้วเขาได้มาเขาจะไปออกอากาศช่องอะไรอีกอันนี้ก็ต้องเฝ้าติดตามนะ
อืม ค่ะ
ครับปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าหากว่าเขาออกอากาศวันที่1เมษายนนี้
อืม
น้องแนนอยู่จังหวัดอะไร
กรุงเทพมหานครค่ะ
ได้ดูแน่นอน ถ้าหากว่าท่านอยู่ที่กาฬสินธุ์อยู่ที่อุบลราชธานี
ค่ะ
หรือว่าจะอยู่ที่กระบี่หรืออยู่ที่อื่นซึ่งยังไม่ใช่4จังหวัดนำร่อง
อืม ค่ะ
อดใจรอ
ค่ะ
ได้ดูแน่นอน
อืม
นะฮะแต่ว่าเขาจะทยอยค่อยๆไปทีใช่ภาษาอังกฤษบอกทีละเฟสหรือว่าทีละช่วง
ขยาย ค่ะ ค่ะ
นะครับในส่วนของประชาชนทั่วไปที่บ้านโทรทัศน์ของน้องแนนนี้เข้าใจว่าคงจะเป็นจอแบนและจอบางและขนาดใหญ่ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่แสดงว่ามีฐานะนะครับ
โอ้สาธุเลยค่ะซึ่งหนูเข้าใจว่าทีวีแบบบ้านที่ดูอยู่เนี่ยน่าจะสามารถดูในระบบดิจิตอลทีวีได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ จริงๆดิจิทัลทีวีกับทีวีที่เป็นอนาล็อกที่เราดูกันอยู่
ค่ะ อืม
นะฮะณวันนี้เนี่ยโทรทัศน์บ้านเราที่ออกอากาศนะครับก็จะมีอนาล็อกที่ใช้เสาก้างปลา
ค่ะ อืม
หรือว่าจะเป็นหนวดกุ้ง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็จะเป็นทีวีดาวเทียม
อ่า
ที่ชมอย่าง PSI อย่างนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถัดจากนี้ไปก็จะมีลักษณะของแล้วยังมีลักษณะของพวกที่เป็นเคเบิลทีวีอีก
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกไม่นานวันที่1เมษายนจะเป็นลักษณะของเป็นทีวีดิจิตอล
อืม
ถามว่าทีวีดิจิตอลมันจะมีความสัมพันธ์อย่างไร มันจะมาทดแทนทีวีที่เป็นอนาล็อก นะครับอนาล็อกก็อย่างที่เราดูทุกวันช่อง3ช่อง5 ช่อง 7ฟรีทีวีนั่นเอง
ค่ะ ฟรีทีวี ค่ะ
นะครับจะถูกทดแทนไป
อืม
แล้วก็คุณลักษณะสำคัญของทีวีดิจิตอลนั่นก็คือ มีอยู่แค่ดูได้กับดูไม่ได้ แล้วดูได้ก็ชัด และชัดมากกับชัดธรรมดาคือชัดมาตรฐานแค่นี้
ค่ะ คือแบบระบบ HD
ถูกต้อง แค่นั้นเอง
กับดูได้ปกติค่ะ
ง่ายๆเลยนะครับ ประเภทที่ชาวบ้านเขาบอกว่าดูแล้วสมมุติฝนตก
อืม
นะภาพล้มนะฮะหรือว่าจะเป็น
ค่ะ การถูกรบกวนจากคลื่นสัญญาณค่ะ
ด้วยสัญญาณต่างๆนะฮะหรือแม้กระทั่งที่เขาเรียกว่ามดกัดกันอ่ะหลายคนก็จะสังเกตนะครับว่ามดจะไปกัด
อ่า แบบยุงตีกัน อ่า
ทีวีดิจิตอลไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่มีเพราะถ้าหากว่ามันมีปัญหาไม่ต้องดู
อ๋อ ก็
จอดำอย่างเดียวแค่นั้นเอง
คือไม่ได้ดูเลย อ๋อนี่คือคุณสมบัติของดิจิตอลทีวี
หลักๆแบบนั้น
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมบอกว่ามันทับซ้อนกันนั่นก็คือว่าถัดจากนี้ไปนะฮะอีกไม่นานแหละครับไม่กี่ปีครับทีวีระบบปกติที่เป็นอนาล็อกจะถูกแทนที่ด้วยดิจิตอลทีวี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็พอมันแทนที่ปุ๊บเนี่ยถามว่าเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างหรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ที่ถามโทรทัศน์บ้านน้องแนนก็คือว่าณวันนี้เนี่ยโทรทัศน์ที่เป็นจอแบน
ค่ะ
นะครับจอบาง
ค่ะ
ใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่
ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็รับไม่ได้
แล้วคำว่ารุ่นใหม่ล่าสุดล่ะคะเพราะว่าตามความเข้าใจเนี่ยทีวีบ้านหนูเนี่ยจากยุคที่มันเป็นแบบจอตู้แบบสี่เหลี่ยมใหญ่ยักษ์เบิ้มอ่ะแล้วก็แบบพยายามเก็บตังค์รวบรวมแล้วมาเป็นจอแบนได้แล้วเนี่ย
โอ้ มีอีก อย่างนั้นนะฮะ
ก็เข้าใจว่าเฮ้ยเรามีสิทธิ์ที่จะดูได้แล้วไง
ดูได้ครับดูได้แต่ไม่ได้ดูได้โดยทันที เนี่ยไหมครับทีวีรุ่นใหม่ที่เราดูกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
นี่ยังไม่ใหม่ล่าสุดอีกเหรอคะ
ฮะ
นี่ยังไม่ใหม่ล่าสุดอีกเหรอคะโอ้ยตาย
ยัง ทีวีเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าหากว่าใครบอกว่าจะซื้อทีวีเครื่องใหม่มา
ค่ะ
เสียบเข้ากับเสาอากาศ
อ่า
สายสัญญาณอากาศแล้วก็เปิดแล้วดูทีวีดิจิตอลได้เลยนะจะต้องมีโลโก้ของน้องดูดี
ค่ะ อ่า
ซึ่งทางกสทช.เขาจะเป็นคนที่ประกาศ
ค่ะ
และยี่ห้อไหนรุ่นไหนอย่างไรต
อืมิ
ดโลโก้ตัวสติกเกอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับอันนั้นใช่
ค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆกับติดสติกเกอร์เบอร์5ประหยัด
ลักษณะแบบนั้น
พลังงานอะไรแบบนั้นคือถ้ามีการยืนยันจากโลโก้ทางกสทช.โดยน้องดูดีนี่ก็คือสบายใจได้เลยทีวีใหม่ของคุณนั้นใหม่จริงๆ
ถูกต้อง ใช่ถูกต้องเลย ใช่
พร้อมกับดิจิตอลทีวี
ถูกต้อง
นั่นคือ1ขั้นตอน
และทีนี้ถ้าหากว่ายังไม่มีเงินซื้อล่ะ
นั่นน่ะสิ
ทำไงล่ะครับอย่าไปกู้
<laughs> นั่นแหละคือปัญหา
ไม่แนะนำให้กู้ของที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเอามาใช้ประโยชน์ได้โดยการที่ไปซื้อ
อืม ค่ะ
Set Top Box ท่านที่ดูทีวีดูพวกเราอยู่ทุกวันนี้เนี่ยที่เป็นระบบดาวเทียม
ค่ะ ค่ะ
จะมีกล่องสี่เหลี่ยมๆอยู่
กล่องอัจฉริยะแต่ละบ้านมีอยู่แล้ว
นะฮะ ออกมาใหญ่เลยตอนแรกๆฮะ
แล้วทุกวันนี้มีหลายสถาบันมากเพราะว่าบางสถาบันมีอันนี้ให้ดูอันนู้นไม่มีให้ดู
อ่า อ๋อ
ทุกวันนี้ set top box บ้านแนนนี่เป็นคอนโดเลย
เห็นไหม
ค่ะคืออยากจะให้ควบรวมแล้วมาอยู่ในกล่องเดียวกันจริงๆค่ะ
อย่างนั้น อันนั้นก็ว่ากันไปแต่ว่าในกรณีที่จะเป็นดิจิตอลทีวีหรือทีวีดิจิตอลนั้น
ค่ะ
ก็จะเป็นกล่องที่เป็น set top box ที่ถูกออกแบบมาให้รองรับกับระบบการออกอากาศแบบนี้
ค่ะ อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ยก็กสทช.เขาบอกว่าเขาได้เงินประมูลครั้งนี้ไปเยอะ
อ
ดังนั้นเนี่ยืจะกันส่วนหนึ่งแล้วก็จะไปเขาเรียกเข้าไปสนับสนุน
ม ค่ะ ค่ะ
ไปช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
นะครับที่จะไปซื้อ set top box นี้ราคามันจะถูกลงนะครับเพราะว่าในราคาท้องตลาดณวันนี้ถ้าหากว่าใครจะไปซื้อเขามีขายแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่มีขายแต่ว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณพันกว่า
ค่ะ อืม โห
ซึ่งถามว่าน้องแนนเอาเงินพันกว่าบาทนี้อดใจรอสักนิดนึงได้ไหม
ได้
ได้นะครับ
ดูของฟรีดีกว่า
รอจากนี้ไปสัก3เดือน6เดือนหรือ1ปีถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ถ้าไม่รีบร้อน
ค่ะ ค่ะ
คือทีวีปกติยังออกอากาศอยู่นะครับ
อ๋อคือยังสามารถรับชมได้
ออกอากาศอยู่ใช่ นะครับ
จนกว่าระบบทุกอย่างจะเริ่มลงตัว
ถูกต้อง
ณวันนั้นในระบบอนาล็อกก็จะถูกตัดออกไปเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง ดังนั้น ก็ไม่ต้องไปกังวลอะไร
อืม
ยกเว้นแต่ว่าถ้าหากว่าต้องการจะดูจริงๆ1เมษายนแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
ให้ไปซื้อกล่องเนี้ยมาก่อน
คือถ้าฟรีหนูก็รีบ1 เมษายนหนูอยากดู
โอ้
มีไหมคะกล่องตัวอย่างได้ข่าวนะในพื้นที่กรุงเทพมหานครบางพื้นที่มีแจก
เขาก็
set top box นะ
จริงเหรอ
หนูได้ยินวันนั้นพี่สาวเล่าให้ฟัง
บอกด้วยเดี๋ยวจะได้ไปขอรับ นะครับ
ค่ะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าดูได้หรือเปล่าหรือเป็นแค่กล่องอย่างเดียวแล้วข้างในกลวงอันนี้ไม่แน่ใจ
ให้พี่สาว อ๋อ เออ ต้องดูดีๆแล้วที่สำคัญคือต้องผ่านมาตรฐานหรือว่าทางกสทชเนี่ยเขา
รับรอง
ยืนยันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้าหากว่าเราไปซื้อแล้วมันได้มาตรฐานก็จะได้ดูได้ก็อย่างที่บอกฮะดูได้ก็ดูไม่ได้เท่านั้น
ค่ะ อืม แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่เรียนถามอาจารย์แล้วก็ตกใจว่า Set Top Box ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดอยู่ใน ทีวีที่ไม่ได้เป็นโลโก้น้องดูดีเนี่ย
ครับ
จะต้อง1เครื่องต่อ1กล่องใช่ไหมคะ
มันเป็นหนึ่งเครื่องหนึ่งกล่องอยู่แล้ว
ทำไมไม่เหมือนกับคุณหนวดกุ้งหรือว่าคุณก้างปลานะคะที่แบบว่ามีอยู่ตัวเดียวแล้วก็แจกจ่ายกันได้ทั่วบ้าน
เออก็
อย่างนี้บ้านไหนรวยๆทำไงอ่ะ
คือวิธีการ ฮะ
ก็มี set top box กันทุกห้องเหรอคะ
ก็จริงๆเขาถูกออกแบบมาอันนี้คือคุยมาจากทางผู้ผลิตยักษ์ใหญ่เลยนะฮะเขาบอกว่าหนึ่งเครื่องต่อหนึ่งกล่องมันเป็นเขาเรียกสถาปัตยกรรมทางการออกอากาศนี่แหละ
ใช่ไหมตามที่แนนเข้าใจ ค่ะ อืม
นึกออกไหมฮะอันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวขอไปทำการบ้านมาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อไปแต่ว่าในกรณีของการที่มี
ค่ะ
set top box เนี่ยมันก็คือใช้ร่วมกับเสาอากาศที่เป็นหนวดกุ้งหรือก้างปลาได้
ค่ะ อืม
ดังนั้นใครที่จะดูฟุตบอลที่เขาเป็นฟุตบอลโลกหรือว่าจะเป็นยูโรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการให้ดูแบบสาธารณะได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ดูผ่านดิจิตอลทีวี
อ๋อต่อไปก็ไม่ต้องกลัว
ในปีนี้ 2014 นี่
ฟุตบอลโลกมาแล้ว
นั่นแหละ นะฮะบางค่ายที่เขาไปซื้อลิขสิทธิ์มาน้ำตาไหลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็ กำลังเป็นปัญหาถกเถียงกันอยู่ณเวลานี้ว่าอันไหนคู่ไหนควรที่จะเผยแพร่หรือไม่ต้องติดตามสำหรับคอกีฬา
ถูก ฮะ ใช่ ถูกต้องฮะแต่ว่าถ้าหากว่าดูดิจิตอลตรงนั้นไม่ได้ก็ยังดูอนาล็อกได้อยู่ดีแหละ ยังไงก็ได้ดูอยู่ดีแหละ
แต่ว่าพื้นที่อื่นๆนะคะบางคนตื่นเต้นไงพอฟังข่าวคำว่าดิจิตอลทีวีปุ๊บ
นะฮะ ครับ
อยากจะดูตั้งแต่1เมษายนรีบไปเตรียมหาซื้อกล่อง set top box มาเลยทีนี้ถ้าเกิดความต้องการทางตลาดสูง
ครับ ฮะ
พ่อค้าก็หัวดีไง
ฮะ
โด่งแบบดันราคาขึ้นให้กล่องเนี่ยแพง
คิดว่ายากคิดว่ายากเพราะว่า
ในช่วงแรกๆเพราะว่าชาวบ้านบางคนไม่รู้หนูเนี่ยชาวบ้านหนึ่งคนเนี่ยไม่รู้
อะไรรู้ไหมครับเพราะว่าณวันเวลาแบบนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีการผลิตเพียงแค่เจ้าเดียวหรือค่ายเดียว
ค่ะ
มีเจ้าอื่นๆด้วยนะครับซึ่งการที่มีคู่แข่งขันมากๆนี่คือเรื่องที่ก็ต้องส่งเสริมเลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่สินค้าบริการใดๆถูกผูกขาดโดยผู้ประกอบการเจ้าใดเจ้าหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อนั้นผู้บริโภคจะกลายเป็นเหยื่อ
อืม
ดังนั้นเนี่ยกรณีแบบนี้เนี่ยนะครับราคามันจะลงไปตามกลไกตามธรรมชาติเพราะว่าเขาผลิตในวอลุ่มสูง
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมีแต่ราคาลงครับถ้าหากว่าใครไปเจอ
อืม
set top box ราคาสูงบอกไว้ก่อนอย่าไปซื้อ
อืมคุณกำลังจะถูกหลอกแน่นอน
เพราะ อย่าไปซื้อให้เขาเก็บไว้ใส่ในโกดังเขานั่นแหละนะฮะเพราะว่าจะมีเจ้าอื่นๆออกมาอีก
อืม ค่ะ
พอมาอีกราคามันจะตกลงและที่สำคัญคือกสทช.เขาจะเข้าไป subsidize หรือว่าเขาจะเข้าไปสนับสนุน
ค่ะ
ในส่วนต่างตรงนั้นด้วย
ซึ่ง
นะครับ
ในเฟสแรกนั่นคือ 4 จังหวัดอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบแต่ว่าในระยะที่2เนี่ยนะคะในวันที่1พฤษภาคมค่ะจะขยายครอบคลุมไปอีก3จังหวัดนั่นคืออุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีแล้วก็ระยองและในส่วนของวันที่1มิถุนายนนะคะก็จะขยายไปอีก4จังหวัดเช่นเดียวกันนั่นก็คือสิงห์บุรีสุโขทัยขอนแก่นแล้วก็อุดรธานี
อืม ใช่ ครับ อืม ใช่ ถูกต้องฮะ
ในเบื้องต้นเนี่ยจากวันนี้ไปจนถึงช่วงมิถุนายน57จะครอบคลุมประชากรทั้งสิ้น11จังหวัด
ครับ
คิดเป็นประมาณ10ล้านคนที่จะสามารถรับชมในระบบทีวีดิจิทัลได้
ก็เป็นเงื่อนไขในการประมูลซึ่งเขาทางกสทช.ใช้คำว่า
ค่ะ
coverage คือการครอบคลุมพื้นที่
อืม ค่ะ
นะฮะในแต่ละพื้นที่แล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีการ ออกอากาศแล้วก็ได้มีคุณภาพตรงตามที่เขาได้มีประมูลกัน
อืม อ่ะ
นะครับ
ต้องลองดูแล้วนะคะว่า การพัฒนาเพราะว่าหลายท่านสงสัยว่าแล้วทำไมถึงจะต้องใช้ทีวีดิจิตอลทำไมไม่มาเป็นอนาล็อกเราก็
ต้องบอกว่าถึงท่านอยากจะดูนะหรอกถัดจากนี้ไปไม่กี่ปีท่านก็ไม่ได้ดู
เพราะฉะนั้นณวันนี้ดูเราให้เยอะๆในระบบอนาล็อก
อย่างนั้น ใช่ครับทุกอย่างมันจะผลักเข้าไปอยู่ในระบบดิจิทัลทั้งหมดเลยทีเดียว
ต่อไปเราจะไปเจอกันในระบบดิจิตอล เพราะว่าณวันนี้นะคะสังคมมนุษย์ก็ก้าวเข้าสู่ระบบเทคโนโลยีเรียกว่าไม่ใช่เต็มขั้นแล้วนะมากกว่าและก็ต้องรู้เท่าทันด้วย
ฮะ ใช่แล้ว
แต่ในระบบทีวีดิจิตอลนั้นคุณพ่อคุณแม่จะให้ลูกเสพผ่านทางช่องไหนบ้างณวันนี้เชื่อว่ามีการจัดระบบระเบียบไหมคะอาจารย์
ขอย้ำว่าไม่ว่าระบบเทคโนโลยีจะดีอย่างไรสำคัญอยู่ที่คอนเทนต์นะครับเพราะฉะนั้นเขามีการแบ่งกลุ่มเป็นทีวีสาธารณะ
ค่ะ แต่ครั้งนี้รู้สึกแบ่งแบบชัดเจนนะ
ช่องข่าว ถูกต้องครับทุกๆอย่างแล้วขอสำคัญเลยทีเดียวท่านเลือกในสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับท่านและครอบครัว
ค่ะ
เสพสิ่งที่ดี
ไม่แน่นะถ้าเกิดสมมติเป็นระบบดิจิตอลแล้วสามารถควบคุมได้ช่องไหนถ้าในบ้านมีเด็กเยอะงดออกในระบบช่องนี้หนูคิดเยอะไปหรือเปล่า
ก็ เสนอไปแล้วกัน
คุณสมบัติเบื้องต้นของนักวิชาการที่ดีต้องเอะอีอะและสงสัยไว้ก่อน
ถูกต้องใช่ครับ
และทั้งหมดนี้ค่ะคือข่าวสารที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะเราทั้งสองคนและทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ